เวียดนามเตรียมเปิดเมืองท่องเที่ยวให้กับคนฉีดวัคซีนจากประเทศเสี่ยงต่ำเข้าได้ในเดือนธันวาคม และไม่ต้องขอ COE ด้วยนะครับไม่ต้องขอ COE นี่เอาพูดเอง <laughs> เพราะว่าดูจากเนื้อหาในนี้แล้วก็ไม่เห็นมีตรงไหนบอกว่าจะต้องมาทำใบอนุญาตเข้าประเทศก่อนเข้าเวียดนามเลย เวียดนามณวันที่พูดยังไม่ได้เปิดจะเปิดเฉพาะเมืองท่องเที่ยวนะไม่ได้เปิดทั้งประเทศนะในเดือนธันวาคมแล้วก็เปิดเฉพาะบางส่วนเนี่ยก็อาจจะเคลมได้ว่าเลียนแบบเราหรือเปล่าเพราะเราก็เริ่มต้นจากการเปิดภูเก็ตก่อน แต่ว่าเขาไม่ได้มา sandbox แบบเราคือเขาไม่ได้พูดนะว่าจะต้องมาอยู่ในพื้นที่14วันหรือล่าสุดเราลดเหลือ7วันก็ยังต้องอยู่ใช่ไหมเขาไม่ได้บอกก็คือเหมือนกับว่าให้มาเที่ยวได้ในจังหวัดพวกนี้โดยที่ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรมากมายอันนี้เดานะ แต่ว่าไม่แน่เหมือนกัน <laughs> ใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่าเขาเปิดแบบไหนนะเพราะในนี้ไม่ได้บอกนะ คือถ้าเดาไม่ผิดก็คือเปิดก็คือเปิดคือเราก็มีการดูประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอะไรเงี้ยว่าเขาเปิดกันแบบไหนใช่ไหมเราก็เคยพูดว่า ทำไมนะไม่เริ่มจากรับประเทศเสี่ยงต่ำก่อน แล้วก็ให้ฉีดวัคซีนก็ฉีดไปแล้วก็เสรีไม่ได้ต้องทำพิธีกรรมขอ COE ใบอนุญาตเข้าประเทศไม่ได้ต้องจองโรงแรมซื้อประกันหรือทำอะไรมากมายอยากเข้าก็เข้ามาเลยแต่วงเล็บเรามีรายชื่อประเทศเสี่ยงต่ำอยู่แล้ว แล้วก็คนฉีดวัคซีนจากประเทศเหล่านี้เข้ามาก่อนเพื่อ test จุดประสงค์คือเพื่อ test สักเดือนหนึ่งว่าโอเคติดโควิดเยอะขึ้นไหมถ้าไม่ก็ขยายรายชื่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเคยคิดว่าภูเก็ตเนี่ยควรจะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็ทำได้ใช่ไหมรับคนจากประเทศที่เสี่ยงโควิดต่ำเข้ามาโดยที่แค่ตรวจโควิดซึ่งตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนพอมีวัคซีนก็อาจฉีดวัคซีนแล้วก็รับเข้ามาโดยที่ไม่ได้บังคับเรื่องของการกักตัวหรืออะไร ครับเอาเป็นว่ามาดูในนี้ก่อนนะครับว่าเวียดนามตอนนี้คือเปิดยังไงบ้างนะครับก็ตามหัวข้อเลยเดี๋ยวลงลิงก์ข่าวไว้ใต้วิดีโอเวียดนามเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนในเดือนธันวาคมก็คือเฉพาะประเทศเสี่ยงต่ำเท่านั้นนะซึ่งไม่รู้ประเทศไหนบ้างนะแต่ประเทศเราตอนนี้คงไม่ใช่เสี่ยงต่ำแน่ๆเพราะว่ายังติดโควิดกันเกือบหมื่นต่อวัน ก็คือเขาจะเปิดเฉพาะเมืองท่องเที่ยวหลักๆก่อน ก็คือต้อนรับคนจากประเทศเสี่ยงโควิดต่ำก่อนที่มีเป้าหมายว่าจะเปิดทุกอย่างทั้งประเทศภายในเดือนมิถุนาปีหน้าโอ้ เอาเป็นว่ามันช้านั่นแหละมันช้านั่นแหละตั้งมิถุนาปีหน้ามันช้าแต่ว่าถ้าเปิดเฉพาะเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ไม่เรื่องมากเนี่ยเอาว่าโอเคกว่าไม่ได้ต้องทำอะไรมากไม่ต้องขอ COE อันเนี้ยว่าโอเคกว่า คือเราควรจะมีการแบ่งว่าถ้าคนฉีดวัคซีนนะโอเคช่วงแรกๆ3เดือนแรกก็ให้ประเทศเสี่ยงต่ำฉีดวัคซีนเข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องมา sandbox อะไรทั้งสิ้นเข้ามาอยู่ได้ทั้งประเทศเลยแต่ถ้าเกิดคนยังไม่ฉีดวัคซีนหรือฉีดแล้วแต่ว่ามาจากประเทศเสี่ยงสูงก็ค่อย sandbox หรืออะไรก็ว่ากันไป ก็จากในนี้ก็เวียดนามเองก็พึ่งพาการท่องเที่ยวพอสมควร เพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นสัดส่วนถึง 10% ของรายได้ทางประเทศ และผลจากการที่ปิดประเทศอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันโควิดเนี่ยทำให้เกิดผลเสียกับภาคการท่องเที่ยวอย่างมาก ก็จริงๆแล้วรู้สึกว่าจะเริ่มมีการทดลองเปิดก่อนเดือนธันวานะเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยเริ่มต้นจากการเปิดเกาะก่อนเกาะฟูกวก ก็ให้กับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้ว เหมือนเปิดภูเก็ตเลยนะ แล้วพอเดือนธันวาก็จะเปิดมากขึ้นก็คือเปิดเมืองมรดกโลกยูเนสโกก็คือฮาลองเบย์และก็ฮอยอัน แล้วก็เมืองดาลัดแล้วก็ชายหาดยาจางก็รัฐบาลก็บอกว่าเราจะเปิดก็คือต่อเมื่อมันปลอดภัยจริงๆแล้วเราก็จะค่อยๆคลานไม่ใช่ค่อยๆไปทีละ step แบบระมัดระวัง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดนะ ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะจิตตกหรือเปล่านะว่าเปิดแล้วปุ๊บเอ้ยพุ่งอ่ะปิดอีกหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คือตรงนี้ไม่รู้ใครเลียนแบบใครนะ อ๋อเขาต้องเลียนแบบเราใช่ไหมแต่ว่าคงไม่ได้เลียนแบบเรื่องความวุ่นวายไปด้วยหรอกมั้ง <laughs> คือของเราเนี่ยเอาว่าการเปิด sandbox ก็มาถูกแล้วเพียงแต่ว่าไอ้ที่มันผิดก็คือไปเติมพิธีกรรมยุ่งยากให้ทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ sandbox เนี่ยโอเคในค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แพงหมายถึงว่าถ้าเฉพาะค่าท่องเที่ยวปกติอย่างค่าโรงแรมใช่ไหม มันก็จะไม่แพงเพราะช่วงนี้โรงแรมถูกมากแต่ว่าไปเติมความแพงให้โดยการที่บังคับซื้อประกันและให้จองตรวจโควิดเพิ่มด้วยอันนั้นนะคือเขาไปเติมความแพงให้ เหมือนว่ากลัวคนจะมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วประเทศเพื่อนบ้านเราเคยพูดถึงข่าวของมาเลเซียว่าก็อยากจะเปิดเหมือนกันแล้วก็เรียนรู้รู้สึกจะเปิดเกาะอะไรวะ อ๋อเกาะลังกาวีแต่เปิดให้แค่คนในประเทศเข้านะแต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าเขาศึกษาโมเดลของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของเรา นะเราก็เลยแซวไปว่า ศึกษาแต่ว่าอย่าเลียนแบบเรื่องของพิธีกรรมเยอะแยะไปละกัน ครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวเรื่องการเปิดก็ตามเนี่ยแต่เราอย่าเพิ่งวางใจนะครับกับประเทศเหล่านี้ว่าถ้าเกิดเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วโควิดมันพุ่งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะจิตตกกลับไปปิดอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า ในประเทศแถบของเราเนี่ยช้ามานานแล้วแล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มขยับเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเขาเปิดแบบไม่จิตตกนะหมายถึงว่าพิธีกรรมไม่เยอะตามข่าวนี้คือประเทศเสี่ยงต่ำแล้วก็คนฉีดวัคซีนใช่ไหมถ้าเกิดให้เข้าแบบว่าไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรเลยนะเอาว่าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะพุ่งแน่นอน เพราะว่านักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยเขาไม่ชอบความยุ่งยากแล้วเพราะเขาอุตส่าห์เสี่ยงฉีดวัคซีนมาแล้วอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดไปเพิ่มความยุ่งยากให้ผลก็คืออย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือคนมาน้อย แล้วก็น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งจากข่าวนี้ที่ว่าเวียดนามเองซึ่งสถิติโควิด perfect มากตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่ต้นหลังๆอ่ะพุ่ง คือเป็นประเทศที่ปิดประตูปิดหน้าต่างมิดชิดมากเลยแต่ว่าการฉีดวัคซีนของเวียดนามกลับช้ามากซึ่งจนถึงปัจจุบันยังฉีดประชากรได้แค่ 13% จากประชากรถึง 98 ล้านคน ยังฉีดได้น้อยมาก ก็คือเขาบอกว่าเป็นประเทศที่ฉีดวัคซีน อัตราการฉีดวัคซีนน้อยที่สุดในเอเชีย แต่ว่ายังคิดจะเปิดเนี่ยแสดงว่าไม่ไหวแล้วจริงๆหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วที่น่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือทำไมประเทศแถบเนี้ยปิดมาจนถึงตอนนี้ก็เกือบจะ2ปีแล้วเนี่ยใช่ไหมอีกไม่กี่เดือนก็2ปีเนี่ยทำไมถึงคิดว่าไหว ที่จะปิดมาจนถึงตอนนี้ทำไมถึงคิดว่าไหวทำไมถึงคิดว่าเศรษฐกิจจะรับไหวไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่ามารอดูกันว่ามาตรการของเขามันจะเยอะเหมือนของเราหรือเปล่าถ้าไม่เยอะก็จนถึงตอนนั้นก็หวังว่าประเทศของเราคงจะอัตราการติดเชื้อคงจะ drop ลงไปเยอะทำให้สามารถเข้าไปเที่ยวเวียดนามได้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ